สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบนึงนะคะกับณิชกรค่ะ ก็วันนี้นะคะมาคุยกันในเรื่องของนโยบายของพรรคต่างๆนะคะ นโยบายพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย นะคะ ตอนนี้ก็คือมีออกมาหลายนโยบายแล้ว แล้วก็นี่เองเนี่ยนะคะก็เอานโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์นะคะ แล้วก็ พรรคเอาสองพรรคก่อนนะคะในกลุ่มของ Conservative นะคะ เอาไปลองในTikTok นะคะ ก็จะเห็นว่าในกลุ่ม TikTok หรือว่า Segment นะคะ ของคนที่เป็น Target Group หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของพรรคต่างๆเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะคะ ทีนี้หลายๆคนนะคะ นักวิชาการนักการตลาดนะคะ นักเศรษฐศาสตร์นะคะ หลายๆคนที่ พูดมาในเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาคและเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะว่านโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมานะคะ ทุกคนมองว่าทุกคนเลือกลุงตู่เพราะว่ามีเลือกความมั่นคง เลือกความสงบสุขใช่ไหมคะ ทีนี้พอประเทศชาติมีความมั่นคง สงบสุขสันติภาพแล้วก้าวต่อไปของ สิ่งที่ประเทศต้องพัฒนานะคะ ก็คือในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชากรนะคะ ตอนนี้นะคะ รัฐบาลนะคะที่ผ่านมาณปัจจุบันแล้วก็ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามที่จะ ขับเคลื่อนนะคะให้เศรษฐกิจเรียกว่ารากหญ้าหรือว่ารากฐานของประเทศนะคะ ก็คือเกษตรกรหรือว่าคนที่มีรายได้น้อยมี purchase per head นะคะมีกำลังซื้อน้อยนะคะ เพราะว่ามีรายได้น้อย รายได้น้อยคนจังหวัดที่มีรายได้มากมีรายได้น้อยเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะสมมุติว่าถ้าเป็นลูกจ้าง ก็จะมีรายได้วันละเท่าไหร่คะ400นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเกษตรกรก็จะได้เป็นรอบๆ เช่นนักข้าวนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม ภาคกลางเนี่ยก็คือได้เป็น6 เดือนรอบนึง หรือว่า 4-5 เดือนรอบนึงนะคะ ก็เก็บเงินเอาไว้นะคะ แล้วแต่ข้าวนาปีนาปรังอะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเกวียนละเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นเงินที่สะสมไว้นะคะ แล้วก็เวลาคนเขาทำนากันเนี่ยเขาก็จะทำนาส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ที่จะปลูกในครั้งต่อไปใช่ไหมคะแล้วก็เก็บเงินไว้ในธนาคารนะคะ ทีนี้พอปัจจุบันลูกหลานก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนในคริปโต หรือว่าหุ้นทีนี้ผ่านมาคริปโตและหุ้นมันตกใช่ไหมคะเงินส่วนนี้มันก็หายไปมันก็เลยทำให้การหมุนเวียนของเงินในเศรษฐกิจของครัวเรือนนะคะมันหายไปจึงทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องความยากจนกันมากขึ้นนะคะ ทีนี้เขาเรียกว่ากระแสเงินสดของครอบครัวก็เหมือนกับบริษัทนะคะ หรือว่าครอบครัวของเราหรือว่าตัวเรานะคะ เช่นลูกจ้างทำงานเดือนละ 30,000 นะคะ ผ่อนรถไปแล้ว 10,000 ผ่อนบ้านไปแล้ว 8,000 9,000 12,000 นะคะ ค่าน้ำมันไปแล้ว 9,000 นะคะ ก็คือหมดแล้วนะคะ ค่ากินไม่มีต้องไปทำลำไพ่พิเศษต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่น ทีนี้ใครที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือว่า high risky นะคะของกลุ่มสังคมในปัจจุบันก็คือคนที่ไม่มีที่ทำกินบ้านต้องเช่า เงินรายได้หาเช้ากินค่ำนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับวิกฤตของมนุษย์ก็คือธรรมชาตินะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้ ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำแล้งไฟไหม้นะคะ แผ่นดินไหว ตอนนี้ก็มีแผ่นดินแยกน้ำท่วมนะคะ ก็จะกระทบกับกลุ่มอาชีพที่ทำเกี่ยวกับธรรมชาติ นะคะ เกี่ยวกับน้ำ นะคะ น้ำเนี่ยมันไม่ได้กระทบแต่ ภาคกลางอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้น้ำมันมาทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะคะ แล้วก็ไปจนถึงชาวประมงด้วยนะคะ พอเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง climate change นะคะ หรือว่าภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย ทะเลแปซิฟิกนะคะ ซึ่งเป็นทะเลที่มีความรุนแรงมาก เพราะว่านี่อยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะ จะต้องมีbackpack นะคะ ต้องมีกระเป๋าสำหรับมีอายุได้ 7 วันนะคะ ทำงานบนตึก 50 ชั้น 30 ชั้นนี้นะคะ เวลาเกิดแผ่นดินไหวหรือมีพายุแปซิฟิกมาที่มะนิลานะคะ จะต้องเขาจะมีหลักสอนนะคะว่าให้คุณเข้าไปหลบใต้โต๊ะนะคะ แล้วก็ มีอาหารเครื่อง ยารักษาโรคแปรงสีฟัน ยาสีฟันพาราเซตามอลหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่ สามารถทำให้คุณ survivor นะคะ หรือว่ามีช่วงชีวิตที่อยู่ไปได้ภายใน 7 วันก็ต้องหาทางออกไป ทีนี้พอมันเกิดearthquake นะคะ หรือว่าแผ่นดินไหว หรือว่าสึนามิมาเนี่ย ในกลุ่มทะเลต่างๆ ที่พัดเข้ามาใน หมู่ทะเลจีนใต้หรือ South China นะคะ แปซิฟิกหรือว่า Ocean เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม Cambodia ไทยแลนด์นะคะ โดนหมดนะคะ ถ้ามาพวกนี้ฟิลิปปินส์นี่โดนหนัก อินโดนีเซีย มาเลเซียนะคะ ทีนี้นโยบายต่างๆเนี่ยมัน ยังไม่ เรียกว่ามันจะเป็นนโยบายแบบวิธีคิดแบบ คือมันก็ดีนะคะ แต่ว่า มันยังไม่มีคนเข้ามาคิดนโยบายที่จะทำยังไง ให้รายได้ของคนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นรายได้ของคนที่สามารถที่จะทำรายได้ให้กับครัวเรือน หรือว่าสร้างรายได้จากครัวเรือนนั้นๆเอง ทีนี้ ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนในแต่ภูมิภาค หรือว่าหมู่บ้านหรือว่าจังหวัด หรือว่า เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการทำนโยบายแต่ละภาคนะคะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาค ตะวัน ภาคกลาง ภาคตะวันตกนะคะ เพราะว่ามีอาชีพที่แตกต่างกัน เช่นระยองนะคะ ชลบุรีก็ระยองก็จะอิงไปทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ทางใต้ก็จากการประมงการท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่า ประมงไม่ได้นะคะ ท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ยิ่งเกิดโควิดท่องเที่ยวไม่มาประมงไม่ได้ ประชาชนก็ ขาดรายได้นะคะ จากตัวนี้ไปจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ย นี่คิดว่า อย่างเช่นของสุพรรณบุรีนะคะ ที่จะทำยังไงให้รายได้มันเพิ่มขึ้นก็คือว่าทุกคนนะคะในคนภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีที่ดินของตัวเองใช่ไหมคะ มีที่นา มีสวนผลไม้ ทีนี้ จะทำให้ยังไงให้ตัวนี้มันเกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น เช่น มันฝรั่งเลนะคะ ก็คือเอามันฝรั่งไปทอดใช่ไหมคะ หรือว่ากะปิของคนทางใต้ที่ของกระทรวงเกษตรจากกะปิที่มันเป็นรูปแบบเดิมๆ ก็เอามาเป็นซอสกะปินะคะ เพื่อให้การใช้งานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติเลย มันก็ จะไปทำอะไรก็ง่าย อันนี้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขายปลีกขายส่ง ส่งไปขายในประเทศนะคะ หรือว่าต่างประเทศได้เยอะแยะมากมายนะคะ คนไทยก็มีอยู่ใน ทุกประเทศที่ไปอยู่นะคะ ทุกประเทศนะคะ มันก็จะมีตลาดคนไทยสินค้าที่ อย่างกะปิเนี่ยค่ะ อาจจะทำเป็นกะปิสำหรับน้ำปลาหวานนะคะ คิดว่าดีมากเลย ทำน้ำปลาหวานแล้วก็กะปินะคะ แต่ว่าน้ำปลาหวานมันจะเก็บได้ไม่นานใช่ไหมคะ กะปิที่มันเป็นทำมาเป็นน้ำนะคะ นี่คิดว่าอันเนี้ยเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถส่งไปได้ขยาย แต่ว่าคนที่กินกะปิก็จะเป็นแค่คนใต้ คนไทย คนอีสาน คนพม่า เมียนมาอะไรพวกนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นกะปิหรือเปล่า แต่คนภาคกลางเนี่ยใช้ในการทำน้ำพริก ถ้าใครส่งมาขายที่สุพรรณนี่ก็ซื้อแน่นอนนะคะ เพราะว่า มันง่ายในการดำรงชีวิตนะคะ ชีวิตปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงดิจิตอล ฉะนั้นคนจะให้ความสำคัญในเรื่องของออนไลน์ การทำอาชีพ การทำรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ นี่ก็ ตอนนี้นะคะก็เป็นหน้ามะม่วงแล้วนะคะสำหรับสุพรรณบุรีตอนนี้ก็กำลังแปรรูปนะคะทำมะม่วงแผ่นนะคะที่ชาวบ้านเขาเรียกแต่ทีนี้ว่า mango pancake นะคะที่ชาวต่างชาติเรียกเนี่ยเราจะแปรรูปนะคะหรือว่าทำยังไงให้มันสามารถที่จะส่งออกไปขาย แล้วก็ทำยังไงให้มัน adapt นะคะหรือว่าปรับปรุง develop หรือว่า R&D นะคะ Research and Development นะคะคือทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์เช่น หน้ามะม่วงไอศครีมมะม่วงนะคะไอศครีมมังคุดไอศครีมทุเรียนนะคะตอนนี้หน้ามะม่วงเยอะแยะมากมายทำยังไงให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะหรือว่ามะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วง ฟ้าลั่นเมื่อสุกแล้วเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงตรงนี้ค่ะเราต้องการคนที่เก่งในเรื่องของวิทยาศาสตร์อาหารหรือเราเรียกว่า food science นะคะที่ณปัจจุบันนะคะก็จะมีอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็สงขลาแล้วก็แม่โจ้นะคะที่สามารถที่จะ คิดผลิตภัณฑ์ต่างๆใหม่ๆออกจากตลาดคิดง่ายๆนะคะเรามีกล้วยอยู่บ้านเนี่ยทำยังไงที่ทำให้กล้วยสุกมาหวีหนึ่งหรือว่าเครือหนึ่งนะคะทำยังไงให้มันขายได้ราคาที่ดีกว่า เราก็คงจะไม่ต้องลงทุนลดค่าใช้จ่ายยังไง แต่ว่าเอาสิ่งของที่มีอยู่นะคะ กล้วยเงาะมังคุด มันเผือกอะไรเงี้ยค่ะแปรรูปแปรสภาพแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการให้เงินนะคะกู้นะคะที่จะให้แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาได้ เช่น สมมติว่าบ้านน้องมีมะม่วงน้องก็อาจจะทอดมะม่วงส่งไปขายประเทศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เงินลงทุนชาวบ้านเขาต้องการใช่ไหมคะทีนี้ก็ต้องเอาในส่วนของทำยังไงที่จะให้เงินลงทุนที่มันทั่วถึงนะคะ ไม่ต้องผ่านไปที่ผู้ใหญ่บ้านเขียนเซ็นรายชื่ออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะให้ยืนยันตัวตนหรือว่าใช้บัตรประชาชนที่เป็นลักษณะดิจิทัลของเราเนี่ยให้ ให้เก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ออกมาอนุมัติมาเหมือนบัตรคนจนเนี่ยแหละค่ะบัตรประชารัฐเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปผ่านคนนะคะยังไงก็เกิดการคอร์รัปชันเลือกพี่น้องเลือกคนของตัวเองก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ศักยภาพของตัวบุคคลหรือว่า resident ID card digital นะคะสร้าง information ที่เป็น big data ขึ้นมาแล้วก็ทำยังไงให้แต่ละคน personal loan นะคะสามารถที่จะกู้เงินแล้วก็เอาไปประกอบแล้วก็ทำอาชีพได้นี่คิดว่านโยบายนี้น่าจะเหมาะกับเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สามารถ adaptation นะคะไปแต่ละ segment หรือว่าแต่ภูมิภาค แต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านก็สามารถส่งเรื่องนี้ทำเรื่องนี้ติดต่อได้จากบัตรพื้นฐานของบัตรประชาชน แล้วก็รายได้ที่มีอยู่แล้วก็ให้เงินกู้ใน